สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับ Shopee Candy ด่านที่ 358 นะครับ จัดไป 69 บล็อกใส เอ้ย 69 สีฟ้ากับ 51 บล็อกใสให้มา 22 move นะครับ วางแผนนี้จิตแจ่มใส ทำลายบล็อกทำลาย candy ที่มีไม้กั้นด้วยนะครับ ไอเทมปลาจงมาแล้วก็มองหาไอเทมพิเศษกันนะครับ โอ้โห มาแล้วครับ ไอเทมจะรูอีกตัวหนึ่ง
ดีงาม
จัดไป
สุดๆไปเลยอะ
มองหาไอเทมพิเศษนะครับตอนนี้ ไอเทมจะหลวดจงมา จัดไปครับ
สุดๆไปเลยอะ
ตอนนี้เราได้ 51 บล็อกใส่ครบแล้วนะครับ เหลือ อีก 20 สีฟ้านะครับ กับอีก 8 มูฟของเรา เรามาดูกันครับ สีฟ้านะครับ เราต้องเน้นเก็บสีฟ้า จัดไปก่อนเลย ของจากหลักสีกับสีฟ้า โอ้โห
เหลือเชื่อ
ขาดอีก 8 สีฟ้านะครับ
ดีงาม
ขาดอีกแค่ 2 สีฟ้าเองนะครับ จะผ่านได้ไหมเนี่ย
สุดยอด
เอาไปอีกหนึ่งก่อน โอ้โห
ดีงาม
โอ้โห เรามีไอเทมปลาแล้วนะครับ ปลาน้อยจบเกมให้พ่อทีลูก โอ้โห ผ่านไปอีกแล้วนะครับ ด่านนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเตือนคลิปใหม่ๆ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ